สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะครับผมก็มีทีเด็ดมาคัดให้เน้นๆทั้งหมด สอง คู่แล้วกันนะครับผมแต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นบอลอิตาลีซีเรียอาหนึ่งคู่แล้วก็เป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสหนึ่งคู่นะครับวันนี้จัดให้ก็เป็นคู่นี้เลยลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านั่นเองนะครับ ลาซิโอฟอร์มห้านัดสุดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดนะผมเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งสำหรับห้านัดหลังสุดส่วนทางอินเตอร์มิลานฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็ถือว่าฟอร์มยังอยู่ในโซนที่กลางๆนะครับมาดูนัดล่าสุดที่เจอกันสำหรับคู่นี้นะผมเป็นอินเตอร์มิลานที่ชนะไปได้แบบสองประตูหนึ่งแต่เตะในบ้านมิลานนะครับแต่การที่ไปเยือนนะผมแพ้มาถึงสามประตูต่อหนึ่งนะเท่ากับว่าปีที่แล้วผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะผมก็ใครเป็นเจ้าบ้านก็ได้เปรียบไปและชนะไปนะครับมาดูนัดล่าสุดของลาซิโอนะนัดล่าสุดนะในเปิดเปิดฤดูกาลมาเนี่ยคือเขาก็ชนะไปหนึ่งนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดก็บุกไปเยือนโตริโน่ก็จบได้เสมอแต่ชนะโบโลญญาได้เพียงแค่สองประตูหนึ่งก็ดูว่าชนะแบบเฉือนๆนะครับกับกันกับอินเตอร์มิลานนะครับผมที่นัดล่าสุดก็ชนะสเปเชียไปได้ถึงสามประตูศูนย์และชนะเลเช่ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะ ถ้าให้มองสำหรับคู่นี้นะครับผมก็ต้องมองอยู่จุดหนึ่งคืออินเตอร์มิลานนะครับผมก็จะมีความเก๋าความเจ๋งกว่าในช่วงที่ว่าเขาได้เป็นดีกรีแชมป์เก่านะครับผมก็โอกาสที่จะบุกมาเยือนและทำแต้มไม่ได้มีสูงมากนะครับผมและแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งลูกอย่างนี้ผมมองว่าอินเตอร์มิลานไม่น่ายากนะครับผมนัดนี้ขอจิ้มไปที่อินเตอร์มิลานไว้ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับอฌักซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลนะครับผมอฌักซิโอนะก็ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมาด้วยนะครับส่วนทางลีลนะก็ถือว่าห้านัดหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองส่วนอฌักซิโอเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองนะก็ถือว่าลีลดูดีกว่านิดนึงแล้วกันนะครับแต่สถิติที่เคยเจอกันก็ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เลยนะก็เป็นทางลีลที่ชนะทั้งสองนัดเลยก็ถือว่าสถิติย้อนไปไกลมากมาดูนัดล่าสุดของอฌักซิโอนะก็แพ้แลนไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ต้อนรับการมาเยือนของลองนะครับผมจบเสมอนะก็คือว่า ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะก็คืออฌักซิโอยังไม่ได้เจอทีมที่แข็งแกร่งจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ ที่เขาเจอมาหนักสุดก็เป็นลียงที่บุกไปเยือนลียงนะครับผมและก็แพ้มาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางลีลนะครับผมว่าฟอร์มถือว่าดูฝืดมากสำหรับปีนี้นะผมต้อนรับการไปเยือนของปารีสโดนไปถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนน็องนะครับผมจบเสมอแต่ว่าในบ้านเขาชนะโอแชร์มาได้นะครับถ้ามองเรื่องลำดับตอนนี้นะครับผมก็ต้องมองว่าทาง ลีลดูดีกว่านะผมก็คืออยู่อันดับที่สิบสองแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับแต่เขาเสียประตูไปถึงเก้านะยิงได้แค่หกประตูส่วนอฌักซิโอนะครับผมก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสองนะเสียไปสี่ประตูนะยิงได้เพียงแค่สองประตูแล้ววันนี้นะครับผมเป็นทางลีลไปเยือนผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในฟอร์มไปเยือนของลีลมากเท่าเท่าไหร่นะครับผมคือลีลก็ต้องมองในจุดหนึ่งว่าเกมรุกก็ยังดูแบบฝืดๆนะครับผมเกมรับก็ยังดูแขว่งๆนะยิ่งโดนปารีสไปเจ็ดลูกนี้ความมั่นใจอาจจะหายนะครับผมและอฌักซิโอก็ ทีมน้องใหม่นะก็ต้องรอแบบโอ้โหกะลุ้นเต็มที่กะบุกเต็มที่แต่แฮนดิแคปเปิดมาแค่ปออย่างนี้ ผมมองว่าโอกาสที่อฌักซิโอนะจะยันเสมอได้มีสูงมากครับผมในบ้านด้วยนัดนี้ขอจิ้มไปที่อฌักซิโอไว้ดีกว่านะครับผมอ่าวันนี้ก็จัดไปให้แบบเน้นๆสองตัวนะผมตัวแรกคืออินเตอร์มิลานตัวที่สองคืออฌักซิโอและอย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ครับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ